สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับ Anews Time อีกคลิปหนึ่งนะครับวันพฤหัสบดีที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 ครับคลิปนี้แอดมินจะมารายงานเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องประชาชนในกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับที่หลายคนเกิดความสับสนโอลหม่านเหลือเกินว่าสรุปแล้วยอดเงินของฉันมันหายไปไหนทำไมไปสแกนร้านค้าแล้วถูกร้านค้าโกงหรือเปล่าหรือว่าเป็นที่ระบบการตัดยอดจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าแอปถุงเงินของฝั่งร้านค้ามันมีปัญหาหรือเปล่าซึ่งเรื่องนี้นะครับเรายังไม่ได้รับคำตอบหรือว่าคำชี้แจงที่มันชัดเจนจากกระทรวงการคลังและธนาคารกรุงไทยยกเว้นเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ซึ่งเป็นวันแรกของการโอนเงินเข้ากลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วมันเกิดปัญหาว่ามีการตรวจพบเจอการสแกนจ่ายที่ผิดปกติทำให้ธนาคารกรุงไทยเนี่ยปิดการใช้สิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายใต้โครงการเราชนะไปชั่วคราวเรียกว่าเกือบทั้งวันนั่นแหละ ใช้งานไม่ได้สแกนจ่ายไม่ได้นะครับแล้วนอกจากนั้นมันก็ยังเป็นที่มาว่า ร้านค้าบางแห่งนะครับถึงขนาดประกาศไม่รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะมันมีปัญหาเยอะแต่มันก็ยังมีบางร้านค้าที่เมื่อประชาชนไปใช้สิทธิ์แล้วเกิด ข้อสงสัยหรือเกิดปัญหาขึ้นคือ ยอดเงินของพี่น้องประชาชนมันหายไปมียอดติดลบ คำว่ายอดติดลบคืออะไรครับก็เหมือนที่กรุงไทยบอกว่ามีการใช้เกินวงเงินที่กำหนด ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกินวงเงินที่กำหนดได้อย่างไรในเมื่อระบบการโอนเงินของโครงการเราชนะทุกกลุ่มกำหนดให้โอนเป็นรายสัปดาห์ของกลุ่มบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกำหนดให้โอนทุกวันศุกร์ เริ่มวันศุกร์ที่ 5 กุมภาพันธ์ไปจนถึง 26 มีนาคมรวม 8 สัปดาห์ด้วยกัน 675 และ 700 บาท แล้วทำไมมันถึงระบบถึงอนุญาตหรือระบบ มันถึงไม่มีการตัดยอดทำไมถึงปล่อยให้มีการสแกนจ่ายยอดวงเงินได้ล่ะ อันนี้ไม่ทราบ ประชาชนไม่ทราบ คนที่จะตอบได้คือกรุงไทยกับกระทรวงการคลังคลิปนี้ผมจะนำตัวอย่างของพี่น้องประชาชน 2 ตัวอย่างหลักๆที่เกี่ยวข้องกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับทั้งฝั่งประชาชนและก็ฝั่งร้านค้า ท่านผู้ชมก็ดีนะครับหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐท่านใดที่ฟังอยู่ก็ดีช่วยนำ เรื่องนี้นะครับแล้วก็นำไปแก้ไขโดยด่วน ก่อนที่วันที่ 5 มีนาคมนี้กลุ่มที่จะได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรประจำตัวประชาชนคือกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนจะเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกในวันที่ 5 มีนาคม เดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ ลำพังบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีการใช้สิทธิ์มาในช่วง 2-3 ปีหลัง มาสแกนยังเกิดปัญหา และนับประสาอะไรกับบัตรประจำตัวประชาชนที่เพิ่งจะถูกนำมา จัดการให้มันเป็นลักษณะของบัตรรูดเงิน นะครับเพื่อไปซื้อสินค้าบริการภายใต้โครงการเราชนะแทนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแทนบัตร ATM ก็ว่าได้นี่น่าจะเป็นครั้งแรกของประเทศไทยหรือเปล่านะครับที่นำบัตรประชาชนมา ใช้ในการรูดซื้อสินค้าได้แม้ว่ามันจะเป็นบัตรสมาร์ทการ์ดเป็นแบบสมัยใหม่แต่ผมเชื่อครับระบบการตัดจ่ายยอดเนี่ยมีปัญหาแน่นอนกับแอปถุงเงินกับเครื่องรูดบัตร เดี๋ยวไปดูคอมเมนต์ของท่านผู้ชม2ท่านนี้นะครับว่าพิมพ์มาไว้ว่าอย่างไรท่านแรก บอกว่าได้โทรศัพท์ไปสอบถามที่เบอร์ call center ด้านหลังบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ 021092345 โดยแจ้งไปว่าเงินมันไม่เข้า นะอันนี้ผมอ่านตามที่ท่านผู้ชมพิมพ์มานะครับเจ้าหน้าที่ได้ให้ข้อมูลว่าร้านค้าได้กดย้ำๆไป5ครั้งทำให้บัตร ยอดเงินในบัตรติดลบ 2,700 บาท เงินเข้าเมื่อไหร่ต้องหักเข้าร้านค้าทุกครั้ง จนกว่ายอดติดลบจะหมด ก็หมายความว่า เขาก็หมายความว่าแล้วเขาเนี่ยจะไม่ได้รับเงิน ของวันที่12 19 26 กุมภา รวมไปถึงวันที่5 มีนาคม แล้วท่านผู้ชมท่านนี้ยังบอกอีกว่าร้านค้าร้านนี้ทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วหรือว่าทำกับประชาชนหลายคนแล้ว พอไปสอบถามที่ร้านค้าร้านค้าบอกว่าให้ไปเอาข้อมูลจากธนาคารกรุงไทยมาเพื่อพิสูจน์เพื่อยืนยัน ว่าใครผิดว่าใครถูก ท่านผู้ชมท่านนี้ถามผมมาว่าจะเอาผิดกับร้านค้าได้ไหมนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ผมก็พูดในเชิงหลักการแล้วกันว่ามันจะเอาผิดกับร้านค้าได้หรือเปล่าอันดับแรกเราต้องพิสูจน์ก่อน ว่าร้านค้าเขาผิดจริงหรือเปล่า ถ้าพิสูจน์ได้ว่าร้านค้าผิดจริงอันนี้เอาผิดร้านค้าได้แน่นอนครับฟ้องร้องได้แน่นอนแต่ก็อย่างที่ร้านค้าเขาบอกคือเราจะต้องไปเอาหลักฐานจากธนาคารกรุงไทยมา กรุงไทยจะตอบเพียงแค่ว่าอ๋อร้านค้ากดซ้ำๆ5ครั้งทำให้ยอดในบัตรเราติดลบเมื่อเงินเข้าบัตรเราจะต้องถูกหักยอดเข้าร้านค้า จนครบ วงเงินที่ติดลบธนาคารกรุงไทยจะตอบแค่นี้ไม่ได้ครับ ธนาคารกรุงไทยจะต้องส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบหรือไปดู ว่าเครื่องแอปพลิเคชันถุงเงินของร้านค้าร้านนี้เนี่ยมันมีความผิดปกติของการสแกนจ่ายหรือเปล่าแล้วที่ท่านผู้ชมท่านนี้บอกว่าร้านนี้ทำกับคนมาหลายคนแล้วในลักษณะแบบการกดย้ำๆ ท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับผมพูดมาตลอดร้านค้าที่จริงใจบริสุทธิ์ใจเห็นใจกับพี่น้องประชาชนที่ทุกข์ยากลำบากก็มีมากและเป็นส่วนมากด้วยแต่มันก็มีร้านค้าส่วนน้อยที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตนและเอาความฉลาดของตัวเองนั้นมาใช้ในทางที่ผิด โดยเขาอาจจะรู้หรืออาจจะมีความเคลือบแคลงสงสัยแล้วว่าระบบการตัดจ่ายของ ธนาคารกรุงไทยมันห่วยแตก เดี๋ยวกดย้ำๆไปเดี๋ยวยอดเงินมันก็เข้า เห็นไหมครับ แล้วผมพิมพ์โต้ตอบกับท่านผู้ชมท่านนี้ไปหลายคอมเมนต์มากแต่นี่คือคอมเมนต์แรกนะครับที่เขาเอามาพิมพ์ เพราะฉะนั้นนี่คือปัญหาที่ธนาคารกรุงไทยจะต้องลงไปตรวจสอบไม่ใช่แค่ร้านค้าหรือประเด็นที่ผมอ่านนี้อย่างเดียวจะต้องมี กรณีอื่นๆอีก ที่ท่านผู้ชมหลายท่านไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใคร นะครับอันนี้ฝากให้กรุงไทยช่วยแก้ไขโดยด่วนเลยนะครับไม่ฉะนั้นแล้ว เดือนมีนาคมที่กลุ่มบัตรประชาชนเริ่มใช้สิทธิ์นี่ท่านจะต้องเจอปัญหาอีกมากมาย ไปดูคอมเมนต์ที่2ครับของท่านนี้บอกว่าเมื่อวันที่19กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้ไปใช้สิทธิ์จับจ่ายซื้อสินค้า แล้วทางร้านก็ให้ลูกน้องเนี่ย ทำการสแกนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็คือเอาแอปถุงเงินมาสแกน แล้วก็ให้เรากดรหัสผ่านยอดสินค้าวันนั้นคือ290 บาท นะครับสแกนครั้งแรกเนี่ย290 บาทแต่เงินมันไม่เข้าครับเงินมันไม่เข้าแอปถุงเงินของร้านค้า แต่ได้เช็คในเงินในบัตรนะครับเหลือ385 บาท เหลือ385 บาท หลังจากนั้น ทางร้านค้าบอกว่าเงินยังไม่เข้า ก็เลย ต้องสแกนรอบที่2ครับ สแกนรอบที่2ก็ใส่ราคาเดิมคือ290 บาท เงินก็ยังไม่เข้าอีกครับแต่ยอดเงินในบัตรถูกตัดเหลือ95 บาท ทำยังไงล่ะครับก็เอาของเข้ามาแล้วก็อยากได้ของสุดท้ายก็ต้องสแกนอีกครั้งที่3ครับ ทางร้านค้าก็ทำการสแกนบัตรอีกเป็นครั้งที่3ผลปรากฏว่า ร้านค้าบอกว่าเงินเข้าแค่90 บาท อีก200หนึ่งไม่เข้าเงินเข้าแค่90 บาท ก็เลยได้เอาเงินสด จ่ายเพิ่มส่วนที่เหลืออีก200 บาทพอไปเช็คเงินในบัตรเหลือ5 บาท ของท่านนี้ ไม่เหมือนของท่านแรกนะครับของท่านนี้เนี่ย สแกน3ครั้ง2ครั้งแรก ร้านค้าบอกเงินไม่เข้า ครั้งที่3ร้านค้าบอกเงินเข้าแค่90 บาท ทำไมมันไม่เข้า95 บาทครับเพราะว่าเงินในบัตรมันเหลือ95 บาท ในช่วงที่สแกนไป2ครั้งแรกเงินในบัตรเหลือ95 บาท ทำไมครั้งที่3เงินมันไม่เข้า95 บาทแล้วส่วนต่าง จ่ายเพิ่ม แต่นี่เงินมันเข้า90 บาท ประชาชนจ่ายเพิ่มอีก200 บาทแต่เงินในบัตรค้างเติ่งอยู่5 บาท คำลงท้ายคืองง นี่ไม่ใช่ ตัวอย่างแค่2คนนี้ จากกลุ่มผู้ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 13.8 13.7 ล้านคน ภายใต้โครงการเราชนะ นี่เป็นเพียงกรณีตัวอย่างที่มันเกิดปัญหาระหว่างการสแกน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐกับแอปถุงเงินของร้านค้า เกิดอะไรขึ้นครับ วิงวอนนะครับธนาคารกรุงไทยกระทรวงการคลัง ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการเนี่ยช่วยกรุณาแก้ไขปัญหานี้โดยด่วนนะครับไม่ฉะนั้นแล้วผมอาจจะต้องนำเรื่องเหล่านี้มาพูดคุยมาเป็นประเด็นมาเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องประชาชนอีกทวงถาม ว่าระบบของพวกท่านเนี่ยมันเป็นอย่างไร นี่เฉพาะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ยังไม่รวมถึงแอปเป๋าตัง นะครับที่สแกนยากเย็นเหลือเกินบางคน นะครับสแกนแล้วสแกนอีกจะอ้างว่าพี่น้องประชาชนใช้โทรศัพท์เก่าก็ไม่ได้ ก็ในเมื่อแอปเป๋าตังพวกคุณระบุเอาไว้อยู่แล้วว่าระบบ Android เวอร์ชันต่ำสุดถึง 5.0 ขึ้นไประบบ iOS ต้อง 9.0 ขึ้นไป หรือท่านจะเปลี่ยนแปลงอีกนะครับเพราะว่าล่าสุดแอปเป๋าตังปรับจาก 10.30 ณ วันที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งมาตอนนี้เข้าโครงการเราชนะมาเกือบเดือน ปรับมาเป็น 10.34.0 ณ เมื่อวันจันทร์วันอังคารที่ผ่านมานี้ ช่วยจัดการปัญหานี้โดยด่วนนะครับ ส่วนท่านผู้ชมท่านใดที่มีปัญหาในการใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ดีในการใช้แอปพลิเคชันเป๋าตังก็ดีก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเข้ามานะครับผมจะนำคอมเมนต์ของผู้ท่านเนี่ยมารายงานเป็นปัญหาให้ภาครัฐ ได้นำไปชี้แจงปฏิบัติและแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนโดยด่วนด้วย ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะพูดยังไงนะครับลำพังผมมาพูดแบบนี้ก็มีบางท่านบางคนที่ไม่เข้าใจแล้วก็หาว่าผมเนี่ยตั้งแง่ตั้งงอนกับรัฐบาล ทำดีต้องชมครับ และถ้าทำไม่ดีจะให้ผมมานั่งอวยก็คงไม่ถูกท่านใดที่เคยได้ติดตามผมมาอย่างยาวนาน ก็คงจะพอทราบว่าแนวทางการทำช่องของผมเป็นอย่างไรนะครับผิดถูกก็ว่ากันไปตามนั้น เอาละครับรบกวนแต่เพียงเท่านี้หวังว่าคลิปนี้จะถูกแชร์ออกไปจนถึงกระทรวงการคลังแชร์ออกไปจนถึง ธนาคารกรุงไทยเจ้าของเรื่องจะได้แก้ปัญหานี้ให้มันหมดสิ้นไปอย่างน้อยที่สุดก็ให้มันรู้ที่มาที่ไปแล้วประชาชน ได้เงินไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วจะคืนให้เขาหรือเปล่า แล้วจะแก้ปัญหาเหล่านี้ยังไงติดตามกันต่อไปขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวสารจาก Anews Time นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีครับ